เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ พุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้มาพร้อมใจกันร่วมพิธีตักบาตรพระในวันอาทิตย์ต้นเดือน ณ บริเวณทางเข้า 5 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย หรือที่บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูงนั่นเองครับ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ ทางด้านกัลยาณมิตรสุทัศน์ กัลยาณมิตรเบญจวรรณนันชัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีตักบาตร โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้พระครูวิบูลย์นิติธรรมท่านประธานสงฆ์ครับ ได้กล่าวสมโภชนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธี และพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในครั้งนี้ จากนั้นคณะสงฆ์ได้เมตตาแปรแถวนะครับ เพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ซึ่งพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง สืบสานอารยประเพณีการทำบุญตักบาตรให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป นอกจากนี้นะครับยังเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัว ให้พ่อแม่ลูกมีกิจกรรมในการสร้างความอบอุ่น โดยมาสร้างบุญใหญ่ทำทานร่วมกัน
พระภิกษุสงฆ์เสร็จเรียบร้อย
นอกจากนี้การตักบาตรยังเป็นอารยประเพณีอันงดงามที่สืบทอดต่อกันมา
ใส่บาตรทุกครั้งอธิษฐานจิตทุกครั้ง
และอานิสงส์จากการตักบาตรนี้เองนะครับก็จะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลของเรา
ยังจะได้ปลื้มปิติทุกครั้งเลยนะคะ
แล้วก็ผลแห่งบุญนี้จะนำพาให้เรานั้นได้ทั้งอายุ
เป็นเสมือนมิตรแท้ที่จะคอย
วรรณะ สุขะพละ
เรียกว่าปกป้องผองภัยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา
อีกทั้งในการน้อมนำภัตตาหารนะครับถวายแด่หมู่สงฆ์รวมไปถึงสามเณรก็จะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
ปกป้องชีวิตของเราตลอดไป นะคะนั่นก็คือบุญนั่นเองค่ะ
ซึ่งท่านก็จะได้นำเรี่ยวแรงเหล่านี้นะครับ
บุญจึงเกิดขึ้นกับเรา นะคะเรานั้นได้บุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
ไปบำเพ็ญสมณธรรม เมื่อนั้นสันติสุขอย่างแท้จริงก็จะพลันบังเกิดขึ้น
และบุญตรงนี้ละค่ะ เวลาก่อนจะละจากโลก
และก็ถือเป็นการรวมพลังของชาวพุทธ
แม้ปู่ย่านะคะ
ที่เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองครับ
โอ้เจอ ก็จะอยู่กับเรา